สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช็อตเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้ by หลิง หลิงนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับคู่เด็ดวันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจทีเด็ดวิเคราะห์บอลไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลสเต็ปรวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลอัปเดตก่อนใครนะ พี่ๆสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหลิง หลิงได้เลยนะคะ รับทีเด็ดเพิ่มเติมค่ะ แอท เอ เอ หนึ่งหกแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะ มีสาวสวยดูแลบริการพี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ ห้า คู่เด็ดที่หลิง หลิงนำมาฝากพี่ๆในวันนี้นะคะ คู่แรกค่ะ นิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะ แข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีค่ะ การเจอกันของคู่นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะคะ นิวคาสเซิลนะเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะพี่ๆช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะ แพ้ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งค่ะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางค่ะ ชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง ค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะ อยู่อันดับที่ สาม ของตารางค่ะพี่ๆ เอาชนะไปได้ สาม แพ้ หนึ่ง และเสมอไป หนึ่ง ค่ะ สำหรับคู่นี้นะ หลิง หลิงเลยมองว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะนิวคาสเซิลไปได้แน่นอน คู่ต่อมานะคะ บอร์นมัธค่ะ เปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะ แข่งขันเวลา สี่ทุ่มค่ะ การเจอกันของคู่นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะคะ แมนซิตี้นะ ชนะไป หก ประตูต่อหนึ่งเลยค่ะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พี่ๆ แมนซิตี้นะ ก็เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เหมือนกัน ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางค่ะ ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง ทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางเลยเนาะ เอาชนะไปได้ ห้า นัดรวดกันเลยทีเดียวค่ะพี่คะสำหรับคู่นี้นะคะ หลิง หลิงเลยมองว่าแมนซิตี้น่าจะชนะบอร์นมัธไปได้แน่นอน คู่ที่ สาม ค่ะ อิปสวิชทาวน์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้แข่งขันเวลา สี่ทุ่มนะคะ การเจอกันของคู่นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนธันวาคมค่ะ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะคะ พี่ๆ ช่วงเดือนมกราคมค่ะ ก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางนะคะ แพ้ไป สาม เสมอไป สอง ค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะคะ ชนะไป สาม และแพ้ไป สอง ค่ะ สำหรับคู่นี้นะ หลิง หลิงเลยมองว่าเลสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะหรือเสมออิปสวิชทาวน์ไปได้แน่นอนค่ะ คู่ที่ สี่ ค่ะพี่ๆลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับไบรตันค่ะ แข่งขันเวลา สี่ทุ่ม การเจอกันของคู่นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนตุลาคม เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ ส่วนในปี สอง พันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ สอง ของตารางค่ะ เอาชนะไปได้ สี่ และแพ้ไป หนึ่ง นะคะ ทั้งฝั่งทีมเยือนค่ะพี่ๆอยู่อันดับที่ หก ของตารางเลยนะ เอาชนะไปได้ สอง แพ้ หนึ่ง และเสมอไป สอง ค่ะสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะหรือเสมอไบรตันไปได้แน่นอนค่ะสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้ที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆนะคะอุชแฮมตันค่ะ เปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะคะ แข่งขันเวลาเที่ยงคืน สามสิบ การเจอกันของคู่นี้ค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม เดือนกันยายน เจ้าบ้านนะแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ค่ะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุดที่เจอกันช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ พี่ๆ แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะคะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางนะ แพ้ไป สี่ และเสมอไป หนึ่ง ทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางค่ะ เอาชนะไปได้ หนึ่ง แพ้ สาม และเสมอไป สี่ ค่ะสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าคริสตัลพาเลซน่าจะชนะอุชแฮมตันไปได้แน่นอนค่ะพี่ๆ สรุปผลวิเคราะห์คู่เด็ดที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆนะคะ โดยคู่แรกค่ะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่อาร์เซนอลนะคะ คู่ที่สองค่ะพี่ๆเล็งเป้าไปที่แมนซิตี้ คู่ที่สามนะคะเล็งเป้าไปที่เลสเตอร์ซิตี้ค่ะ คู่ที่สี่ค่ะเล็งเป้าไปที่ลิเวอร์พูลและคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะหลิงหลิงเล็งเป้าไปที่คริสตัลพาเลซค่ะ พี่ๆจัดหนักจัดเต็มแมตช์นี้ไปพร้อมกับหลิงหลิงได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะหลิงหลิงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หลิงหลิงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ